หน้าไฟขุ่นมัว หน้าไฟลอก โตโยต้า คัมรี่ เอ ซี วี สี่สิบเอ็ด เปลี่ยนใหม่หรือขัดดีนะครับ บางท่านไปเปลี่ยนกรอบมาใหม่ หรือเปลี่ยนหน้ากากไอ้ตรงฝาครอบไฟมาใหม่ก็ยังเหลืองอยู่เหมือนเดิม นะครับ ผมก็ได้ไปขออนุญาต คุณคุณนิ่มนะฮะจากเพจซุปเปอร์นิ่มรีแลม นะครับ ขออนุญาตถ่ายทำแล้วก็มาลงให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมกันนะครับว่า จะขัดหรือว่าจะเปลี่ยนใหม่ดี นะครับ เชิญรับชมดูครับ
สวัสดีครับ จะมาแนะนำการขั้นตอนการขัดไฟหน้า Camry ปี สองพันแปด นะครับ คือคันนี้ได้มีการ เปลี่ยนผิวหน้าเลนส์ ใหม่มาแล้วระยะเวลาสองปีเกิดการแตกลายเส้น ที่ผิวหน้าคือผิวเคลือบเดิมเสื่อมสภาพ ก็จะมีขั้นตอนการทำ ซึ่งจะ ประมาณ สี่ห้า ขั้นตอนก็จะมีรายละเอียด อยู่ในเนื้อหาคลิปต่อจากนี้ครับ
ตรงนี้เราก็จะเอาสกอตเทปนะฮะแปะปิดป้องกันสีก่อนนะครับแบบนี้นะครับ ต่อจากนั้นนะครับ เราก็จะทำการลอกเอาตัวคราบนะเหลืองๆหรือว่าคราบที่แลคเกอร์มันหลุดลอกเนี่ยออกนะฮะ
ขัดได้นะครับ
เริ่มต้นเราจะใช้ตัวเครื่องขัด หยาบขัดก่อนนะครับ
อันนี้ก่อนทำนะครับ
คราบตรงนี้เราจะต้องขัดออกให้ ให้ใส นะให้สะอาดเลยนะครับ
หลังจากที่ทำแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาดู
หลังจากนั้นครับเราก็ใช้กระดาษทรายละเอียดนะฮะกระดาษทรายน้ำนะเอาเบอร์ที่ หยาบลงก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยเบอร์ละเอียดนะขัดสองครั้งนะครับ หลังจากนั้นฮะแล้วก็เอาที่ปั่น ขนแกะนะฮะปั่นเอาเอาสิ่งสกปรกออกทิ้งไปนะครับให้สะอาด แล้วก็ตามด้วยลงน้ำยานะเคลือบน้ำยาเซรามิก นะเพื่อให้คงความเงาใสปิ๊งนะครับ
ขัดแล้ว ก็จะใส กลับมาเป็นเหมือนเดิมแบบนี้ครับ
อันนี้ที่ใสๆนี่ขั้นเอ่อ
อ่าเคลือบเซรามิก
ขั้นตอนครับ
ขั้นตอนสุดท้ายครับ เพื่อ ป้องกัน ยู วี แล้วก็ เพิ่มความเงางามให้กับไฟหน้าครับ
ครับ อันนี้จะอยู่ได้นานไหมครับ
ถ้าจอดร่มบ่อยๆก็อยู่ประมาณสองปีถึงสองถึงสามปีครับ
อันนี้รถคัมรี่นะครับ เอ ซี วี สี่สิบเอ็ด นะก่อนหน้าทำเนี่ย ไฟจะไม่ใสปิ๊งอย่างนี้นะครับ ไม่ใสปิ๊งอย่างนี้ นะ เนี่ยตอนนี้ขัดเราออกมาใสเลยนะครับ ออกมาใสเลย พอดีผมไปเจอใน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 เพจนะมีน้องคนหนึ่งนะครับ ชื่อชื่อนิ่มนะครับ ชื่อนิ่มเขารับขัดถึงบ้านก็เลยเรียกน้องเข้ามานะฮะมาบริการที่บ้าน นะครับ เพื่อมาขัดออกมาสวยงามมากนะครับ สวยงามมากปิ๊งเหมือนออกมาใหม่เลยครับดูนะฮะ ชัดชัดแจ๋วมากเลยครับนะชัดแจ๋วมาก ขั้นตอนวิธีการทำของน้องเขาโอ้โห สุดยอดเลยครับนะฮะการเก็บงานนะฮะการขัดนะครับ การคลุมผ้าเพื่อป้องกันฝุ่นต่างๆกับรถนะฮะ นะฮะจะเห็นว่า ออกงานออกมาเนียบมากครับเนียบมากนะตอนแรกคิดว่าจะไปเปลี่ยนไฟทั้งทั้งสองด้านนะครับ แต่อันนี้
ก็ฝากไว้เป็นข้อมูลนะครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ กำลังตัดสินใจดูว่าจะเปลี่ยนหรือ จะขัดดีนะครับ ถ้าขัดก็ออกมาได้ประมาณนี้นะฮะถ้าถ้าเปลี่ยนนะฮะก็ก็ง่ายนะครับ แต่ก็จะหมดงบประมาณเยอะหน่อยนะครับสำหรับถ้าชอบนะฮะกรุณากดไลค์นะครับแล้วก็